สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเฟนเฟนไฟนะคะ นี่ก็คือคลิปวิดีโอแรกที่เฟนออกเลยนะ วันนี้เราก็จะมาดู เอ่อสินค้าที่ส่งมาจากทางเน็ตนะคะ แล้วก็แล้วเราก็จะมาดูหน้าตาสินค้ากันเลยค่ะว่าเป็น นี่ค่ะ นี่คือหน้าตาสินค้าของเรานะคะ ข้างบนอ่านว่า Artist Indie ข้างล่าง thank you thank you ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท artist indie ดอท คอม นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้นะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเขียนว่าอรัญญประเทศกำหนดวันส่งค่ะ วันที่สิบเดือนสามปีหกศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จับดูข้างในแล้วนะคะ มันเหมือนมีอะไรนิ่มๆอยู่อะ มีอะไรที่มัน หักหักแล้ว อุ๊ย น่าสนใจอ่ะ เออเฟนลืมบอกว่าเฟนติ่งเกาหลีมาก ติ่งวง บี ที เอส มาก แล้วก็จะใช้กรรไกรค่ะ เปิดดูค่ะ เดี๋ยวไปเปิดกันนะ เอาละค่ะ แล้วก็ตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไร นี่ค่ะ อุ๊ย อ้า เฮ้ย น่ารักอ่ะ เป็นผ้าปิดปากค่ะ ผ้าปิดจมูก อุ้ย เขียนว่า อ่านไม่ออก <laughs> เขียนว่า เอ่อ บี ที เอส China ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ การรีวิวครั้งนี้ก็ รีวิวจบไปแล้วนะคะ กดติด ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.